Throw man a sign if you're down for the gang. Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. We be busting the clubs, cause you know that we can.
สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Iruna online นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ และในวันนี้เราจะมาหาทางไปบอส ชื่อว่า เอ็กเซีย เกน เกน เอ่อ วังเหรอ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวไป ถึงบอสนะ แล้วค่อยไปดูนะครับ แล้วก็ เราจะมาอยู่ที่เมืองใต้ดินไบลูนนะครับ เราจะออกไปด้านซ้ายนะครับ โอเคผมบัฟไว้อะเพราะว่า มันรับบัฟได้ วันละครั้งอะไม่ใช่วันละครั้งดิ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงต่อครั้งหนึ่งอะ ผมก็เลยบัฟไปอย่างนั้นนะ บัฟไปเรื่อยๆนะครับ บัฟไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาทางด้านซ้ายซ้ายมือล่างของแผนที่เล็กนะครับ ดูจากแผนที่เล็กด้วยนะ ทางมันไกลครับ เอาเข้าไม่ได้ นึกว่าเข้าได้ เพราะทุกทีผมจะวิ่งแล้วผ่านไง ผ่านด้านนอก วันนี้ทะลึ่ง ทะลึ่ง เอ่อ ผ่านข้างใน เราต้องเอาสัตว์ออกมาทุกครั้งนะ ถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ เพราะว่า จะได้ปลอดภัยนะครับ ให้สัตว์ชุบอ่ะ ชั้นหนึ่งผ่านป้าย แล้วก็ชั้นสอง ผ่านป้าย เอาเน็ตโหลด รอแป๊บหนึ่งครับ บางทีมันก็หลุด บางทีมันก็ไม่หลุดนะครับ ยิ่งช่วง เช้าเช้าสายๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้บางทีมันก็ไม่หลุด อันนี้ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ งงอะไรเนี่ย ไปด้านไหนมั่งเนี่ย โอเค ดูจากแผนที่เล็กละ เราต้องไปทางด้านนี้ จะถึงละ แล้วก็ชั้นสามเจ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ยาก เหมือนกันนะ เราก็เข้าตรงนี้นะครับ ดูจากแผนที่เล็กนะ เดี๋ยวเราก็ จะ ได้เจอบอสนะ เนี่ยชื่อมันเหมือนกันนะครับ เอ็กซ์ ซี อ่า เอ็กซ์ ซี เก วัน แต่บอสมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงอะไรเอ่ยเนี่ย อ่าเดี๋ยวลองเข้าไปนะ แต่ผมจะไม่ตีนะครับ เพราะว่าตีมัน โหดอะ เลือดเลเวลเอ่อเลเวลสามร้อยนะครับ เห็นป่ะ เอ็กเซียเกวัน โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ